มีอาทิตย์วันศุกร์ทั้งคู่ครับ
ต้องพอไหมคะ พอไหม พอแล้วนะ
ให้ตุ๋ยครับพูดถึงคอลเลคชันนี้หน่อยครับมีที่มาที่ไปยังไงบ้างสำหรับงานในวันนี้
ก็ก็ก็อย่างที่บอกไปนะครับก็ตอนนี้จริงๆดิสนีย์มาเวลนะครับก็ผมว่าน่าจะกำลังเข้าสู่เฟสสองนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราก็ไม่พลาดเทรนด์นะครับที่จะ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 ร่วมนะครับในจักรวาลมาเวลนะครับก็เลยทำ Spider-Man ครับซึ่งผมว่าน่าจะเป็นเอ่อ character ที่คนไทยชอบนะครับก็เป็นครับ
อืม ครับ
ความพิเศษของคอลเลคชันนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็
สไปเดอร์แมน
ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าของเราเองอ่ะเราพยายามจะพัฒนาตัวสินค้านะครับเพราะฉะนั้นลายพิมพ์ต่างๆของของ gadget นะครับมันก็จะออกมาเอ่อมีเอฟเฟกต์พิเศษนะครับอย่างเช่นขยับได้มีเรืองแสงมีอะไรต่างๆครับ
ซึ่งพิเศษเฉพาะแบรนด์ชีเท่านั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับซึ่งเป็นเป็นเทคนิคที่เอาจริงคือผลิตยากมากๆเลยครับแล้วก็ refresh rate สูงมากๆครับครับ
เป็นยังไงบ้างครับวินวันนี้ได้มาร่วมงานกับทาง
ครับ
AppleSheep ครับ
ครับดีใจมากๆครับก็ต้องขอบคุณพี่ตุ๋ยมากครับ
ครับครับครับ
ครับผมก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นคือเคสมือถือเนี่ยเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าจะเป็นอีกหนึ่งอวัยวะของร่างกายเราไปเลยก็ได้ครับผมก็ดีใจครับที่วันนี้มีโอกาสได้มาร่วมงานกับ Sheep ครับแล้วก็เป็นแบรนด์ที่โอ้คนรอบตัวผมใช้เยอะมากรวมทั้งตัวผมเองด้วยครับก็ดีใจมาก
แล้วต่อวินมีวิธีการเลือกเคสยังไงหรือเลือกคอลเลคชันของ Spider-Man อะไรที่เราชื่นชอบ
ก็คอลเลกชันนี้เลยครับผมเพราะว่าจริงๆผมเห็นตั้งแต่ดีไซน์ออกมาแล้วที่เขาส่งมาให้ดูแบบเฮ้ยชอบมากแล้วเราเป็นคนชอบสีเขียวอยู่แล้วมันเป็นเขียวที่แบบอ่ะไม่ได้สว่างเกินไปหรือว่าแบบไม่ได้เข้มเกินไปอะไรเงี้ยซึ่งมันผมว่าตอบโจทย์ที่มันแบบมันน่ารักกุ๊กกิ๊กแล้วก็ใช้ได้แบบยูนิเซ็กได้ด้วยครับ
เนี่ยตุ๋ยครับแฟชั่นไม่จำกัดแล้วมีทั้งเสื้อผ้ามีทั้งอะไรเนี้ยสำหรับอันนี้เรามีวิธีการแบบว่าเขาเรียกว่าแบบออกแบบยังไงบ้างครับสำหรับ
อืมจริงๆจริงๆสำหรับผมเองผมรู้สึกว่าเอ่อ ตัว gadget นะครับถือว่าเป็นแฟชั่นอย่างหนึ่งแล้วก็จริงๆวินเป็นไอคอน iconic ของแฟชั่นเลยครับก็ก็คือเอ่อเวลาที่เอ่อเราออกแบบเราต้องคิดว่าคนคนที่ใช้สินค้าครับเวลาเขาถือแล้วเขาจะมีภาพลักษณ์เป็นยังไงแล้วก็จะทำยังไงให้เข้ากับไลฟ์สไตล์นะครับแล้วก็การแต่งตัวหรือว่าการใช้ชีวิตต่างๆของทุกคนครับ
อ๋อ สุดท้ายแล้วกันครับให้ตุ๋ยเชิญชวนครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคอลเลคชันของทาง AppleSheep สามารถมาดูได้
เอ่อจริงๆของเราก็ เอ่อผลิตเคสนะครับแบรนด์ไทยก็อย่างที่บอกไปนะครับก็ฝากฝากพี่ๆด้วยนะครับว่าก็ถ้าใครชอบพวกเอ่อเคสที่เป็นลิขสิทธิ์หรือว่าสินค้า
ครับ
gadget ก็ฝากพวกเรานะครับไว้เป็นอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
ที่ไหนอะไรยังไงนะครับตรงเนี้ยถ้าเกิดมาที่เซ็นทรัลเวิลด์
จริงๆร้านร้านเซ็นทรัลเวิลด์ของเรามีมีอยู่สองร้านนะครับอยู่อยู่ที่ชั้นสี่นะครับที่โซนไอทีแล้วก็โซนโซนลิแก้วนะครับถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นที่นี่ก็เรียนเชิญได้หรือว่าเราก็มีสาขาอยู่ประมาณสิบสาขานะครับก็เรียนเชิญได้เลย
โอเค
หรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็ได้
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับ
ได้คุณได้ ต้องไปอินเตอร์
อ๋อโอเคครับครับได้ได้ได้ insert
โอ้โทษครับพี่ เอาเลย
ไม่ไม่วินด้วยวินด้วย insert insert กล้องไหนยกมือเลยนะ
อ๋อ
ท่านนะคะนี่นะนี่นะคะหนึ่งสองสาม
คนไม่เข้าใจ เขาก็จะแบบ ตอนแบบนี้รีบ เออ เรียนไง
เอาเลยครับ
อุ้ยนี่เขาใช้ Apple Check กันเหรอพี่
ครับ
โอเคไหม รถก็ลำบากต้องล้างหมด รีบ ทุกอย่างได้หมด ใช่ตอนนี้คือใช้ชีวิต
โอเคนะครับ
โอเค
ครับขอบคุณครับ
ครับ